ถ้าเกิด Marketing ถามว่าแบรนด์เนี่ยเป็น emotional หรือ functional แบรนด์นี่อารมณ์ล้วนๆเลย
ใช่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 
สาวก Apple นี่อารมณ์ล้วนๆเลย
อารมณ์ล้วนๆอืม
Apple ออกอะไรมาใหม่นะยังไม่ทันเช็คสเปคเขาเลย มันก็จะซื้อละ
อืม
11 ออกมานี่ถามว่ารู้อะไรไหมไม่รู้ว่ากูรู้11กูจะซื้อละ
ครับ
นี่คือแบรนด์ซื้อด้วยอารมณ์ คนซื้อกระเป๋าแล้วใบละ300,000หรือล้านหนึ่งซื้อด้วยเหตุผลปะ
อืม อืม
อารมณ์ล้วนๆเหตุผลจะมีไหมที่ซื้อใบละล้านน่ะหนังดี
อืมอืม
จุของได้เยอะ ทน
อืม
โอ้
โอ้ฟังแล้วได้หลายอย่างตั้งแต่อันแรก mindset ได้มาแล้วอันที่สองเรื่องของ marketing จะต้อง niche ต้องแตก ต่างแล้วก็ emotional อีก
emotional marketing แล้วก็ต้อง entrepreneurial marketing ยังไง
ครับ
ทฤษฎีของ emotional คือ hierarchy need ข้างล่าง ลองดูนะ ข้างล่างเนี่ยคือปัจจัย 4 อันเดียวมาคือ safety อันต่อมาคือ social เราเริ่มแตะที่ social
อืม
สินค้าที่ขายได้ราคา Rolls Royce Lamborghini Ferrari แตะข้างบนหมดเลยนะ
อืม อืม
แตะ self act แตะ esteem แตะ
ใช่
love social หมด
ครับ